สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Gems Villa อยู่ที่ประชาชื่น สอง ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่เลย เป็นบาร์เปิดใหม่เลย บรรยากาศเป็นไงไปดูกัน ไป
พอเป็นตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็น infuse กับเลมอน
เป็น lemon infuse
ใช่
ส่วนใหญ่แบบว่าลูกค้าน่าจะกลัวนะเวลาแบบมีไข่ขาวอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่จริงๆมันทำให้เวลาเราดื่มเนี่ยเราจะรู้สึกนุ่ม smooth ขึ้น ตัวนี้นี่ค่อนข้างแนะนำเกี่ยวกับอ่าคนชอบดื่มมะม่วง
มะม่วง
ใช่ มะม่วงจะชัดมาก
เน้นแบบฉ่ำๆฉ่ำๆเลย
ๆใช่ ใครชอบมะม่วงนี่พลาดตัวนี้ไม่ได้เลย
ครับผม
แนะนำมากๆครับ
ตัวนี้สาวๆน่าจะชอบแบบว่ามันน่าจะออกออกเป็นมะม่วงกับสับปะรดใช่ไหมจะฉ่ำๆหน่อย
ใช่ ฉ่ำ
อืมกลิ่นสับปะรดคือชัดชัดแบบชัดเลยอะ
ๆมะม่วงสับปะรดชัด
แบบว่ามันเหมือนจริงๆเหมือนน้ำผลไม้เลยนะเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้กลิ่นแบบว่าแอลกอฮอล์
ที่นี่ด้วยคอนเซปต์อ่าบาร์ restaurant ก็เลยจะพยายามทำให้เป็น fruity ดื่มเพลินๆใช
อ๋อเน้น fruity ไปเลย
่ แต่หัวมันไอ้เนี่ยดิ
รู้สึกเป็นสาวขึ้น
ใช่ตัวนี้สาวมาก
สวยขึ้นเยอะ แต่ว่าค็อกเทลแบบสาวๆ เป็นไงบ้างสำหรับร้านนี้ บอกเลยว่าร้านเนี้ยบรรยากาศดี ดนตรีสดก็ดีนะ เพราะว่าเล่นดีอ่ะ คือคือต้องลองมาฟังต้องลองมาฟังดู คือถ้าใครแบบเป็นสายแบบว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย เราแนะนำว่าให้มาตั้งแต่ช่วงเย็น เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยแสงกำลังดีเลย มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะ มีมุมทั้งแบบว่ามุมที่เป็นแบบเป็นอิฐบล็อกสีส้มๆ มีหน้าบาร์ แล้วก็มีแบบว่าไฮไลท์เลยคือแบบว่าเป็นมุมแบบพระจันทร์เนาะ เราไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่ตรงนั้นน่ะเป็นไฮไลท์เลย แนะนำว่าถ้ามาเร็วได้ก็ควรมา ค็อกเทลมีหลากหลายเมนู ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบ tropical ค่อนข้างแบบเหมาะกับประเทศไทยเลย คือจะเป็น feel แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆฉ่ำๆอะไรเงี้ยมีหลากหลายเมนูเลยที่แบบว่าผู้หญิงน่าจะชอบ ถ้าใครอยู่แถวๆนี้แถวๆประชาประชาชื่น ประชาชื่นสองก็แนะนำว่าควรมาร้านนี้ ที่จอดรถอาจจะต้องแบบว่าวัดดวงหน่อย คือที่จอดรถเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะ ถ้าใครอยากจะแบบว่ามาแล้วมีที่ที่จอดรถชัวร์ๆแนะนำให้มาตั้งแต่ประมาณสักห้าโมงหกโมง รับรองว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โอเค ร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไร ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไป